สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านตีสาวลาวสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะวันนี้น้องตีก็พาพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมาเลาะเหมือนเดิมนะคะก็เหมือนเดิมอีกแล้วนะคะก็มากับแฟนนะคะมากับแฟนแล้วก็รถคู่ใจเว็บร้อยสิบนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะก็ซื้อมานี้ได้สิบกว่าปีแล้วนะคะซื้อมาสิบกว่าปีก็ถือว่าใช้คุ้มค่ามากๆเลยนะคะนั่นแหละค่ะถนนที่เราเห็นนี่ก็คือถนน มุ่งหน้าไปสู่จังหวัดขอนแก่นหรือว่าตัวเมืองขอนแก่นแต่ว่าตอนนี้ยังอยู่ที่อำเภอโคกโพไซนะคะจุดนี้ก็จะเป็นจุดรอยต่อระหว่าง จังหวัด ชัยภูมิกับจังหวัดขอนแก่นหรือว่าเป็นรอยต่อระหว่างอำเภอแก้งคร้อกับอำเภอโคกโพไซนะคะ โดยขั้นกลางด้วยแค่สะพานนะคะแต่ตอนนี้ถนนเส้นนี้นะคะที่น้องตี สามารถผ่านไปได้ถึงอำเภอบัญจาคีรีที่ขึ้นกับจังหวัดขอนแก่นนะคะถนนจุดนี้นะคะสร้างยังไม่เสร็จนะคะขนาดสร้างยังไม่เสร็จนะคะทุกคนยังอลังการงานสร้างมากๆแล้วก็สวยงามมากๆมาตรฐานสุดๆนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ มาดูเกาะกลางถนนของเพื่อนนะคะเกาะกลางถนนเพื่อนสูงกว่าไอ้กว่าตีนะ สูงมากเลยนะเกาะกลางถนนนะแล้วก็ สวยมากนะคะตอนนี้น้องตีก็หาที่กลับรถนะคะน้องตีไม่ได้จะไปขอนแก่นนะคะแต่น้องตีจะไป ผาเกิ้งนะคะวันนี้ก็เลยมารีวิวถนนเส้นนี้อัปเดตถนนเส้นนี้ให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้ชมกัน พอเป็น นิดๆหน่อยๆนะคะทุกคนแต่ว่าจะกลับนะคะจะกลับไปทาง ชัยภูมินะคะแต่วันนี้น้องตีจะพาทุกคนทัวร์ชัยภูมินะคะ นะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นภูเขานะคะเรียกว่าตำบลซ่องสามหมอนะคะข้างหน้าเรานะคะที่เห็นภูเขาอยู่ตรงนั้นนะคะจะเป็นอำเภอแก้งคอหรือว่าตำบลซ่องสามหมอนี้จะเป็น ตัวเมืองที่อุดมสมบูรณ์มากๆนะคะแวดล้อมไปด้วยภูเขาและ ภูเขาที่เขียวและอุดมสมบูรณ์ไปด้วยอาหารป่าอย่างเช่น เห็ดหน่อไม้ นะคะทุกคน นั่นแหละค่ะแล้วก็จะข้างหน้าเรานะคะตำบลซ่องสามหมอนี่เป็นตำบลที่มีชื่อเสียงมากๆเลยนะคะอยู่ที่อำเภอแก้งคร้อคือเป็นตำบลที่เรียกว่าข้างหน้าเรานี่จะมี เรียกว่าอะไรนะ มีหม่ำนะคะทุกคนมีหม่ำที่มีชื่อเสียงที่สุดของจังหวัดชัยภูมิและก็อร่อยมากเลยนะคะทุกคนข้างหน้าเรานะคะเดี๋ยวใกล้จะถึงแล้วนะคะอันนี้ยังอยู่ที่อำเภอโคกโพไซนะคะทุกคนที่แรกน้องตีก็เข้าใจผิดเนาะว่าเป็นอำเภอบัญจานะคะแต่ตอนนี้ก็ได้คำแนะนำจากพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะได้คำแนะนำจากพี่ๆ เอฟ ซี หลายๆคนที่ให้ข้อมูลน้องตีมาน้องตีก็ใช้ความจำนะคะในส่วนน้องตีก็ใช้ความจำและความ รู้ที่ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านท่านได้แนะนำมานะคะก็นำมาเป็นข้อมูลในคลิปนะคะก็ขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่ให้การติดตามรับชมน้องตีมาโดยตลอดทั้งกำลังใจนะคะ เนี่ยค่ะจุดนี้จะเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างจังหวัดขอนแก่นกับจังหวัดชัยภูมินะคะเลี้ยวซ้ายเข้าอำเภอแก้งคร้อค่ะเออโทษทีนะคะเลี้ยวซ้ายไปชัยภูมิเลี้ยวขวาเข้าอำเภอแก้งคร้อนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะต้องขออภัยนะคะบางครั้ง บางครั้งก็พูดผิดนะคะทุกคนนะคะเพิ่นเขียนว่าตลาดขายหม่ำตำบลซ่องสามหมอนะคะ จุดนี้นะคะทุกคนจะขายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะถนนก็กว้างนะคะ ที่สำคัญชื่อเสียงของตำบลช่องสามหมอนี่คืออะไรคนทุกคนน่าจะรู้ดีนะคะทุกคนไม่ไม่ใช่แค่หม่ำนะคะทุกคนไม่ใช่แค่หม่ำแต่ว่ายังมีด่านตรวจค่ะข้างหน้าจะมีด่านตรวจเอ่อเขาเรียกว่าด่านตรวจตำบลช่องสามหมอนะคะ นั่นแหละค่ะ นี่ค่ะอันนี้จะเป็นร้านขายหม่ำตรงนั้นนะสองฟากทางซ้ายมือซ้ายมือขวามือนะคะทุกคนจะเป็นตลาดขายหม่ำตรงนี้จะขายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ข้างหน้าเราเนี่ย อันนี้ข้างหน้านี่จะเป็นจุดตรวจหรือว่าด่านตรวจนะคะวันนี้เพิ่นไม่ได้ตรวจนะคะวันนี้ก็ถือว่า ไม่เจอด่านตรวจแต่ว่าเพิ่นจะมีคนนั่งอยู่ในด่านอยู่นะคะทุกคนแต่ว่าวันนี้เพิ่นไม่ได้ตั้งด่านนะคะ ตอนนี้เราก็มุ่งหน้าสู่จังหวัดชัยภูมิหรือว่าตัวเมืองชัยภูมิกันเลยนะคะก็ทางไปจังหวัดชัยภูมินี่ก็ออกนครราชสีมานะคะทุกคนเราสามารถไปได้หรือเราจะไปบุรีรัมย์ก็ได้นะคะทุกคนถ้าเข้าไป จังหวัดชัยภูมินะคะ เราก็สามารถไปได้หลายทางนะคะน้องตี อยู่แล้วเนาะถนนอยู่ที่เมืองไทยนี่แบบถ้าใครรู้ว่าทางลัดไปทางไหนนะคะอันนี้จะเป็นถนนหมายเลขสองศูนย์หนึ่งนะคะทุกคน จะอำเภอแก้งคร้อมุ่งหน้าสู่จังหวัดตัวเมืองจังหวัดชัยภูมินะคะพูดถึงตัวเมืองจังหวัดชัยภูมิก็เป็นตัวเมืองที่เจริญมากๆเลยนะคะโดยเฉพาะโรงพยาบาลเนาะน้องตีน้องตีเคยไปครั้งหนึ่ง โรงพยาบาลอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิโอ้โห หรูหราสวยงามมากๆแล้วก็กว้างใหญ่มากนะคะไว้มีโอกาสวันไหนน้องตีผ่านไปน้องตีจะเข้าไปรีวิวอยู่ที่โรงพยาบาลให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ แบบเป็นโรงพยาบาลที่มีเนื้อที่กว้างมากๆเลยนะคะทุกคนของเป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัดเนาะ แต่ขนาดอำเภอแก้งคร้อน้องตีก็ว่าใหญ่แล้วนะคะทุกคนนี่ขนาดว่าเป็นโรงพยาบาลอำเภอนะคะทุกคนยังใหญ่กว้างแล้วก็ทันสมัยสะอาดมากเลยนะคะเข้าไปข้างในโรงพยาบาลแล้วก็แพทย์หมอหรือว่าเรียกว่าเจ้าหน้าที่มันพูดดีพูดเพราะน่ารักมากเลยนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะก็นี่คือบรรยากาศบนถนนหมายเลขสองศูนย์หนึ่งนะคะข้างหน้าเราก็ยังมี ตลาดขายของป่านะคะทุกคนถ้าเป็นนั่งรถทัวร์มาเราเห็นภาพมุมสูงจะสวยมากถนนเส้นนี้จะวิ่งคู่ขนาน กับภูเขานะคะทุกคนภูเขาภูเขาจะอยู่เบื้องขวามือเนาะตอนนี้น้องตีก็ไปจากอำเภอแก้งคร้อมุ่งหน้าสู่ตัวเมืองชัยภูมินะคะ ถนนเส้นนี้บอกได้เลยบรรยากาศดีนะคะดูไปแล้วก็มีทั้งทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วก็มีทั้ง ป่าอ้อยแล้วก็มันไร่มันสำปะหลังนะคะทุกคน ก็ข้าวนี่ก็เขียวงามมากๆเลยนะคะนะ อันนี้จะเป็นทุ่งนาข้าวนะคะนะคะข้างบนก็จะเป็นภูเขาเป็นทุ่งนาข้าวที่อยู่ตีนภูเขา แบบขับรถไปชมวิวบรรยากาศเป็นภาพที่สวยงามมากๆนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะ ก็ถนนที่เจริญและสวยงามแวดล้อมไปด้วยความอุดมสมบูรณ์จากธรรมชาตินะคะทุกคน ก็ดูก็ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะถ้าหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดน้องตีต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ เนี่ยค่ะข้างหน้าเรานะคะซ้ายมือขวามือจะเป็นตลาดขายของป่าจะมีเยอะมากนะของอยู่ของป่าของกินประเภทของแห้งอะไรก็มีนะคะทุกคนจะเป็นมันเขาเรียกมันแซงก็มีนะคะทุกคนจะมีอ่าสัตว์ป่าประเภทสัตว์อ่าที่เพิ่นไม่ได้สงวนอย่างเช่นหนูนาอย่างเงี้ยค่ะจะมีขายนะคะทั้งหนูเป็นและหนูตาย หนูตายนะคะทุกคนที่เพิ่น เอามาขายนะคะ นะคะประเภทเห็ดป่าเห็ดเห็ดหลายๆอย่าง แล้วก็ว่าจะเป็นไข่มดแดงหรือว่าเป็นอาหารพื้นบ้านแบบนี้ค่ะทุกคนจะมีขายนะคะใครผ่านไปผ่านมาก็แวะได้นะคะเป็นตลาดขายของป่าที่ราคาไม่แพงเลยนะคะหยิบได้ต้องได้แล้วก็ เวลาเราไปปรับทำปรุงอาหารอย่างนี้น้องตีชอบมาซื้ออ่ะเขาเรียกว่าหวายเนาะ น้องตีชอบมาซื้อหวายอยู่ที่นี่แหละค่ะทุกคนเป็นหวายที่เพื่อนเพื่อนขายมัดละหนึ่งร้อยบาทนะ มัดละหนึ่งร้อยบาทก็เอาไปแกงนี่ห่วย สำหรับน้องตีสองผัวเมียนะคะทุกคนก็ไปแกงกินนี่ก็ ส่งคาบเลยนะคะเอาแกงบ้างแล้วก็ตำแจ่วบ้างนะคะนั่นแหละค่ะก็คลิปนี้นะคะน้องตีก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ จากกันไปด้วยบรรยากาศบนถนนหมายเลขสองศูนย์หนึ่งชัยภูมิแก้งคร้อป่าอ้อยที่เขียวงามและอุดมสมบูรณ์อุ้ยเป็นตาสะอ่อนอ้อยงามหลายปีนี้พี่น้องจ๋าใครมีอ้อยใครมีอ้อยนี่บอกได้เลยว่าปีนี้ยิ้มปากฉีกแน่นอนเลยนะคะยิ้มไม่หุบเลยนะคะราคาอ้อยปีนี้ถือว่าโอเคนะคะตีมีอ้อยตีก็ยิ้มเหมือนกันนะคะเวลาตัดขายค่ะบ๊ายบายค่ะ